มีดาวราชาโชคอีกหนึ่งดวง ดาวอาทิตย์ มีเทวีโชคอีกหนึ่งดวง พระราหู แสดงว่าวันนี้ฤกษ์ดีมากเลย วันนี้ฤกษ์ดี ใครที่ทำบุญก็จะโชคดีมากเลย เพราะว่าในพุทธประวัติบอกไว้ การทำบุญเนี่ยนะ ฤกษ์ดีเวลานั้น โชคดีเวลานั้นเลย การยังไง พุทธธรรมคือแพทย์แผนไทยครับ คนที่เป็นบรมครูที่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าแล้วมาเป็นบรมครูสอนพวกเราคือบรมครูชีวกโกมารภัจจ์เนี่ยท่านเป็นลูกของเจ้าฟ้าอภัย เป็นหลานพระเจ้าพิมพิสาร พระพุทธเจ้าตอนนั้นเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเป็นเพื่อนกับพระเจ้าพิมพิสาร พอท่านบรรลุธรรมท่านก็ไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารชนิดหนึ่งเหมือนโรตีเราเรียกข้าวจี่แต่ไม่ใช่โรตีบ้านเราแต่จะแข็งหยาบๆฉันไปเยอะๆท้องจะผูก บรมครูชีวกก็เลยคิดว่าจะถวายยาพระพุทธเจ้าต้องไม่ใช่ยาธรรมดา แล้วพระพุทธองค์ก็ปราศจากโรคภัยเนี่ยด้วยยา ถ้าใครศึกษาพุทธประวัติที่ผมพูดมีอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ แต่ส่วนใหญ่เกสาโลมานาขาเนี่ยที่เราเรียนแพทย์แผนไทยเราจะต้องเรียน แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ องค์ปัจจุบันคือโคตมะนะครับ พระโคดม องค์ต่อไปคือพระศรีที่ประจำพระพุทธเจ้า พอได้เวลานี่ก็คนมาร่วมกันเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ท่านพระครูกล่าวให้พรพวกเราก่อนสักนิดหนึ่ง กล่าวสมโมทนียกถา ทามิ นะมามิ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สัพพโลกา อาจาริยัง ภกาทามิ นะมามิ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สัพพโลกา อาจาริยัง ภกา ก็เอามีดเฉาะออกด้วยนะครับ เช่นลูกแก้วมังกรสับปะรด
เป็นตำๆหน่อยปัก
เงาะ
ปัก
เอาธูปจุด ปักที่ผลไม้นะครับ พานละดอกละดอกก็พอนะครับ
ไว้ทางโน้นเลยนะครับ
ถ้ามีน้ำเปิดขวดน้ำด้วยนะครับ น้ำดื่มอะเปิดขวดด้วย ขวดน้ำอะไรที่ปิดเปิดด้วยนะครับ